สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ขับนะคะ จังหวัดนครราชสีมา
คน อยากมา
จอยเอาไหน
วันนี้เราจะมาเลือกโปรเอา
ห้องน้ำเข้าก่อน
ลูกค้าเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ค่ะห้อง
โปร
ครับ
ประชุมเวทีกลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
สี่เก้าเก้า
เอาเอาจอยเอาไหนก็ก็เอานั่นน่ะ
จะเอาสี่เก้าเก้า
สี่เก้า
เดี๋ยวมาเด้อ
เสร็จแล้วเราก็มาตรงจุดซื้อตั๋วตรงนี้
ลูกค้ารับโปรไหนคะ
อ๋อสี่เก้าเก้าค่ะ
สี่เก้าเก้า
กี่ท่านคะ
สี่
สี่เก้าเก้าสี่ท่านค่ะ
อันนี้รู้รายละเอียดแล้วใช่ไหม
ก็
ไอ้ก็บอกแลกน้ำหรือแลกอะไรตรงไหน
เออพอ
นี่ออกออก
เราก็เข้าทางนี้
ไอคิวมาเล่นมันเนี่ย
เราก็จะติด
ไอ้คิวก็เล่นตรงนี้
wristband แล้วก็จะได้บัตร
ก็บอกถ่ายรูปไปให้คิวดู
เติมน้ำหนึ่งคนละหนึ่งแก้ว
ถ่าย
สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
เนี่ย อันนี้เขา
ตรงนี้นะคะก็เป็นเกมเลเซอร์นะคะ ลูกค้าไปเข้าไปที่กันได้นะคะ
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่จุดแรก เป็นจุดยิงปืนเลเซอร์นะคะ
ยิงมั่วดีกว่าแต่ทีมแล้วมันมัวแต่เล่นกันนี่แม่งเห็นใครยิงไปเลย
ก็จะใช้เวลาห้านาที ในการเล่น นี่นะคะ เราก็เล่นกันสี่คน จะแบ่งตามสี
ใช่ค่ะตามสีของตัวเองนะคะ
อ่ะแล้วของเราของเราสีอะไร จอย
สีเหลืองอันไหน
สีเขียว
นี่เราสีแดง
ค่ะปืนอยู่ด้านหน้าค่ะ
ของเราสีเขียว
ยิงได้เลยติดตัวล็อกด้านข้างด้วยนะคะ จะให้คุณบีนเสียบกล้องให้กล้องพับได้
แต่ยังไงเราไป
เงินอยู่ด้านหน้า
ถือกันเลย
ขึ้นมา
ถือให้เห็นด้วยดิ
ติดตัวล็อกด้านข้างด้วยคะ
มันอยู่ด้านหน้า
เออถูกแล้ว
กระสุนกี่นัด
ปืนลูกค้าปลดออกได้เลยค่ะปลดจากตัวล็อกได้เลย
อ๋อกดนี่แล้วถึงจะยิงได้
อ๋อกดนี่
กดปุ่มสีเหลืองค้างไว้ได้เลยแล้วค่อยกดยิงนะคะยิงหนึ่งครั้งกระสุนออกหนึ่งนัดกระสุนสี่ร้อยห้าสิบนัดชีวิตสามสิบชีวิตหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ครับ อ๋อ
ยิงตรงที่เป็นดวงไฟเท่านั้นนะคะด้านหน้าด้านหลังหัวไหล่ปืนนะคะถ้ายิงตรงอื่นไม่นับคะแนนให้นะคะ
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าเราโดนยิงนะคะไฟที่ชุดเกราะเราทุกดวงจะดับไปประมาณสี่วินะคะสี่วินี้ทำอะไรไม่ได้นะคะรอไฟติดแล้วค่อยยิงใหม่นะคะ ก็เช็คชีวิตเช็คกระสุนเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะใคร
มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
game over บอกว่า over สามารถออกมาได้เลยทางออกซ้ายมือนะคะในสนามลึกห้านาที
ชิบหายแล้ว ที่พูดมาจำไม่ได้เลย
ไปมั่วๆเนี่ย
ก็คือปุ่มสีเหลืองก็คือกดกดแค่ปุ่มสีเหลืองแล้วก็กดยิง
กดค้างแต่ไม่ต้องปล่อยคือค้างแล้วถึงจะ
กด
ก็กดค้าง
ยิงไปเรื่อย
ค้างไว้
ใช่ค่ะ
แบบปุ่ม
ก็ได้
สีเหลืองต้องกด
ๆอ๋อ
safety อ่ะ
ไว้ถ้าไม่กดกระสุนมันจะไม่ออก
อ๋อ
อ่า
อ๋อค่ะ
มันจะไม่มีคะแนนให้พร้อม
ไปทางไหนทางนี้
อ่า
ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
ต้องไปหาที่หลบก่อนนะคะสามสิบวิถอยหลังปืนถึงจะยิงได้นะคะเวลายิงลูกค้าใช้สองมือนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวถือเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะ go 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 นี่นะเราเข้ามาด้านใน เราจะไปหลบไหนกันดี เราเป็นเราเป็นผู้บุกดีกว่า
Hit. Don't give up. Well done.
Keep going. Don't give up.
นะคะเวลามาแล้วติดปืนให้กับชุดเกราะให้เหมือนเดิมก่อนนะคะกดตัวล็อกด้านข้างค่ะและนำปืนมาแขวนไว้ตามหมายเลขเดิมนะคะ
โอเค จบแล้วเกมทุกคนห้านาที เฮ้ย เหนื่อยเรื่องเนี่ย
เหนื่อย
For playing transferring scores.
เก็บปืนกับชุดก่อนนะคะ เก็บ
ไปทางไหน
พอเล่นจบนะคะเราก็เอาชุดมาแขวนไว้ที่เดิม
เอ้ยมันไหมเหนื่อย
เหนื่อยมาก
แรกๆก็วิ่งอ่ะหลังๆเดิน
เดี๋ยวชนะ เย้
เขาเขาให้ไหนหรอ
ที่สีติดลบนะคะ
เฮ้ย สีเหลืองติดลบ
นะ
สีเหลืองติดลบ
เราเราสีแดงจะสีเหลืองติดลบ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยวรอเขายิงมาให้
แล้วเรา เราก็จะได้ได้ใบอะไรคะได้ที่หนึ่งค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
ได้ที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ออก
เห็นกัดด้วยเหรอ
เราก็จะได้เข็มกัด
อ๋อนี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
number one
อะไรวะก็ยิงตั้งเยอะ
<laughs>
ยิงเยอะเกินไปก็มีโอกาสติดลบได้ค่ะ เพราะว่าคะแนนมันหักล้างกันนะคะ
เราก็ยิงมั่วเหมือนกันนะ
ยิงมั่วเลย ถ้าเล่นเป็นทีมยิงมั่วกว่านี้เอง ดู เออ
เหนื่อยเอามาเอากระเป๋าก่อน ใครที่มีสัมภาระก็ เอามาใส่ในล็อกเกอร์นะคะมีกุญแจ ค่ะพอเราออกมาจากจุดที่ยิงปืนเลเซอร์นะคะจุดนี้ก็จะเป็น อ่าเล่นขี่กระทิงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีบริการขี่ม้า ต้องมีน้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบด้วยนะ รอบละสองร้อยบาท เหนื่อยยังไม่หาย ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น อ่าสาธิตกันเขาเรียกนะให้เราไปร่อนทองเป็นทองเทียม
เดินไปก่อนก็ได้เดี๋ยวตามไป
พอเราร่อนแล้วก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านขวานะคะห้องน้ำอยู่ไม่ไกล แล้วก็ทางซ้ายมือด้านนี้ก็จะเป็นจุดขายของที่ระลึก แล้วก็มีร้านอาหาร นี่นะคะ เดี๋ยวเรา รอขึ้นรถข้างหน้ารถรางแล้วไปจุดต่อไป แล้วก็เดินตามลูกศร แล้วขึ้นรถ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนรถรางนะคะ ไปอย่าง จุดต้องเล่นด้านใน ไปไป
ที่ขัดขาป่ะ
เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรง จุด
อันอื่นได้หมดแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ขายบัตรของเครื่องเล่นนะคะ ถ้าใครซื้อตั๋ว
เรือปั๊มไม่ได้
แบบว่าเหมามาก็จะได้ wristband แล้วเราก็สามารถเล่นได้พวกนี้นะ
ปั๊มของเด็ก โกคาร์ทไง
ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อ
ล่องแก่งไง
ตั๋วข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็
วัวจากคน
ไปเล่นตามจุดต่างๆก็
ต้องอ่ะ
ขี่ม้าก็ไม่ได้
ของทุกอย่างก็จะมีจำกัดน้ำหนักแล้วก็อายุไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลย อ่าทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นเรียกว่าลูชนะจ๊ะลูชลูชลูช โอ้ไปแล้วนะจ๊ะ
ลงไปแล้วนะคะรูทไวใช้เบรกนะคะ
ก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ย
รูทช้าปล่อยเบรกโยกแฮนด์นะคะ ขับขี่ตามเส้นสีเขียวนะคะ
โอ
เส้น้สีเขียวจะอยู่กลางเส้นทาง
ยสนุกจังเลยทุกคน ว้าว โอ้ยมันมีให้ลดความเร็วด้วยอ่ะ
ล้อยางด้วยนะคะ อย่าใจเร็ว
โอ้ยอย่างนี้ ต้องมาเล่นนะเนี่ยเนี่ยสนุก ไปดิ อ้าไปแล้วเว้ย สนุกอ่ะ นี่นะคะพอเราเล่นรูทมาแล้วเราก็เดินตามทางแล้วก็มาตรงนี้ เพื่อที่จะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าตรงจุดนี้ด้านหน้านะคะ เราก็จะขึ้นเลยไปข้างบน ตรงนู้นกระเช้าไม่หยุดด้วย เราก็ นั่ง กระเช้าไม่มีหยุด
ขิงอ่ะ
เออ กางร่มไหม
ไม่กลาง ไอ้เหี้ยอย่างเสียวเลย
เราต้องนั่งตรงจุดที่เขามาร์กไว้นะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สอง กระเช้ามันจะไม่หยุดนะแล้วเราก็ลอยขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยเสียวเนี่ยไอ้ไอ้ไม่เสียวบ้างเหรอวะ
โอ้โหหัวเปียกหมดเลย นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเล่นสลิงกัน
กูเขาไม่กูเล่นคนเดียวได้ไหม
มาทั้งทีมก็ต้องเล่นให้หมดสิเนาะ
อุ้ย
ไม่มาเสียแล้วสี่เก้าเก้าเราก็ต้องแบบเก็บให้หมด
เออ
ก็ ทุกคน เราอย่าทำอะไรหล่นลงไปข้างล่างนะ